ผัวเด้
ผัวตาย
โอ้ผัวตายจักปีแล้วผัวตาย
สาม
สามปี เอาได้ยินว่ามีมีลูกสามคนเหรอ
ลูกสามคนผู้หนึงก็ตาย
โอ้ผัวตาย ลูกตาย อ้าวซ่านนี่มันสิหักแล้วเด้นี่
เออบ่ไปแหละพูดนะ
ฮะ
บ่ไปแหละยันหักหักกะแหละ
เนาะ มันสิหักแล้วเด้นี่นะ โอ้เฮือนครัวนี่ อ่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอ่าบ่ว่าจะเป็น อ่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ทั่วโลกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister King ซี แอล เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ Mister King พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านนาไฮเนาะ อ่าพาทุกคนมาเบิ่งครอบครัวของอ่า แม่เฒ่ามีเนาะเพิ่นเป็น ครอบครัวหนึ่งอ่าที่นอนอยู่ในครอบครัวทุกข์ยากของบ้านเนาะ อ่าเพิ่น ผ่านการสอบถามของอ่าการจัดตั้งบ้านนาไฮนั่นแหละเนาะ เพิ่นน่ะอยู่คนเดียวเนาะเพิ่นอาศัยอยู่คนเดียวหาหาเช้ากินค่ำ อยู่คนเดียวเนาะผัวเพิ่นก็ ตายปะแล้วเนาะ ลูกก็ตายเนาะเหลือลูกสองคนอ่าคนหนึ่งก็ไปเป็นกรรมกรรับจ้างอยู่เวียงเนาะก็ทุกข์ยากเนาะเอาตัวเองก็บ่รอดลูกชายก็ได้เนาะ อ่าแล้วก็ ผู้หนึ่งก็ไป เป็นแรงงาน ได้ยินอ่าทางอัน การจัดตั้งบ้านทางนายในบ้านเว้าเนาะว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศจีนพู้นเนาะมาบ้านบ่ได้เนาะ อ่าลักษณะแบบอยากถูกหลอกไปหั้นน่ะเนาะ อ่าถูกหลอกไป ถูกหลอกไปแล้วอ่าถามถามคร่าวๆก็ยุ่งยากหั้นแหละ แทนที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางจีนพู้นก็ อ่าแทนที่สิฝากเงินฝากคำมาให้แม่แต่สุดท้ายแม่ก็ได้ อ่าหาเช้ากินค่ำอ่าเก็บผักเก็บมีไปขายก็ได้ส่งยื่นเงินไปให้เพิ่นเนาะ อ่าก็แฮ่งยุ่งยากสมควรเนาะเพิ่น ซั้นแล้วมื้อนี้ Mister King ได้เอาสภาพชีวิตการเป็นอยู่ของ อ่าแม่เฒ่ามีมาให้ พี่น้องปองปายอ่าแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะเอาเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เนาะ อันนี้จะแม่นสภาพเรือนของเพิ่นเนาะ เรือนของเพิ่นนี้แม่นตั้งอยู่บ้านนาไฮเนาะ บ้านนาไฮเมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีอ่า อ่าเรือนนี้เป็นเรือนทรงเก่าเนาะตั้งแต่ผัวเพิ่นยังมีชีวิตอยู่พู้นแหละเนาะได้ปลูกได้สร้างนำกันมาเนาะ อ่าก็เป็นเรือนเก่าอ่า คือให้อ่าเบิ่งทุกคนเนาะเก่าละเนาะเฮือนเนาะสภาพเฮือนเพิ่นอยู่ประมาณนี้เนาะกองล่างเพิ่นอาศัยอยู่ผู้เดียวเนาะเก็บผัก เก็บผักเก็บมีอ่าตำห้วยตำห้องตำยังไปค่ายแต่ละมือพอประคังชีวิตเพิ่นไปวันๆเนี่ยแหล้วเนาะอ่าอ่าค่อนข้างสิให้ทุกคนเบิ่งสภาพรอบๆเนาะว่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่คนเดียวนี่นะเนาะแม่น่ะเพิ่นอยู่คนเดียวนี่ก็ยุ่งยากหลายอ่าเพราะว่ายามเจ็บยามเป็นก็บ่มีเงินซื้อยูกซื้อยาอ่าเนี่ยอันนี้ก็แม่นตั้งแต่อ่าสมัยอันผัวเพิ่นยังมีชีวิตอยู่แหละเนาะได้เฮ็ดได้สร้างกันมานี่เนาะอันนี้จะแม่นเรือนครัวเพิ่นเนี่ยเนาะเรือนครัวเพิ่นโอเคเอาจะอ้อมไปทางนั้นจะตัวนี้จะแม่นศาลเนี่ยเนาะมื้อนี้เราจะขึ้นไปลมกับเพิ่นนำกันพี่น้องเนี่ยเพิ่นนั่งท้าเฮาอยู่พุ่นเนาะเอาขึ้นไปหาเพิ่นก่อนสบายดีแม่สบายดีเออแม่ชื่อหยังแม่
คำมี
โอ้แม่คำมีเนาะแม่คำมีอยู่บ้านนาไฮ
เจ้า
บ้านนาไฮเมืองไชยบุรีเนาะอ้าวได้ยิน
เจ้า
ว่าแม่อยู่คนเดียวหวะ
อยู่คนเดียว
โอ้ลูกเต้าไปไสหมด
ลูกเต้าไปจีน
ผู้หนึ่งไปเฮ็ดเวียกอยู่จีน
เจ้า
แล้วผู้หนึ่งไปอยู่ไสมีจักคนกับลูกแม่น่ะ
เวียงสองคน
อ่าแล้วผัวเด้
ผัวตาย
โอ้ผัวตายจักปีแล้วผัวตาย
สาม
สามปีเอาได้ยินว่ามีมีลูกสามคนเหรอ
ลูกสามคนผู้หนึ่งก็ตาย
โอ้ผัวตายลูกตายเหลือลูกสองคน
เจ้า
โอ้อันผู้ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงนั้นเราไปเป็นเฮ็ดเวียกหยังแม่
เฮ็ดเวียกหยังลืมอะไร
ลืมแล้ว
เออเขาปิดอันไป เขาเว้าไปเอาคนหาแล้วบัดนี้เขาเขาไปเฮ็ดเวียกให้นะ
อยู่อันบ่อยู่อยู่เวียงหั้นนะ
อยู่เวียงไปเฮ็ดกรรมกร
เฮ็ดกรรมกรเนาะผู้ชายเนาะ
อืมผู้ชาย
เอ่อ
มี
ได้ยิน
มีสองคน
ได้ยินว่าเป็นเรื่องอยู่พุ่นบ่
อือเรื่องอยู่พุ่นเนี่ยแล้วเพิ่นจับอยู่คุก
โอ
แล้วเพิ่นบ่ตัด้สินเทื่อ
เนาะแล้วแม่ก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียว
ผัวก็ตายปะโอ
อื้ม
ยเนาะยังว่าเป็นแนวนั้นบัดเนี่ยแล้วผู้อยู่จีนนี่เป็นแนวใด
ก็ฝากเงินมา
แต่ อันก็ฝากเงินมาให้แม่อยู่เนาะ
อืมฝากมา
เอ่อเดือนหนึงเท่าใดฝากมาน่ะ
สองแสนสามแสนไป
โอ้ฝากมาสองแสนสามแสนฝากมาแต่ละเดือนวะ
เออเดือนใดกันเดือนก็สองแสนนั่นเดือนก็สามแสนไป
โอ้ในบ้านว่าแต่ละมื้อก็เห็นแม่ไปเก็บผักเก็บมีมาขายมันบ่สู่ตลาดน่ะ
เจ้า
อ่า
ไปเนี่ย
โอ้แสดงว่าเหลือลูกสองคนเนาะผู้หนึงไปเฮ็ดเวียกอยู่จีนแล้วอ้าวได้ยินในบ้านว่าเจ้าได้ฝากเขาไปให้ลูกอยู่จีน
เจ้า
เป็นหยังยังฝากไปอยู่จีนซั่นน่ะแทนที่ลูกสิฝากมา
อันทุนมันบ่มีมันแพงว่ะดิเขาเจ้า
โอ้เงินเดือนลูกขอโทษแม่นลูกสาวได้เว้าสู่ฟังบ่เงินเดือนลูกเท่าใดอยู่พุ่นน่ะ
ว่าหอมไปนั้นในเดือนได้ล้านปลาย
โอ
พอดี้ล้านสองล้านสามนี่
เนาะ
แล้วดินีนบ่ได้ถามบ่โทรมามื้อแลงก่อน
ฝากเขาไปโดนเหรอแม่ฝากเขาไปให้ลูกอยู่จีนน่ะ
แต่เดือนแล้วนี่
เอาฝากไว้จักโหล
สาว
ซาวโลว่าเนาะแทนที่อันลูกคุณสิฝากมาให้เนาะแม่ฝากไว้ให้เนาะ
เขาเจ้า หกสิบพุ่นน่ะค่าฝาก
โอ้เนาะผัวก็ตายปะเนาะ
ว่าอยู่บ่ดีนะ
โอ
อัน้นั้นก็ได้ยกพวกลูกออกหมดแล้วดิ
ลูกน่ะ
อืมที่นั่นน่ะ
แล้ว อันไปเฮ็ดเวียกหยังเหรอตามมันแม่ฮู้น่ะ
ยังว่าเนี่ยแม่ก็ไปถามมื้อแลง
เอ่อเฮ็ดหยังกินมื้อนี้น่ะกินข้าวแล้วบ่ตอนเช้านี้น่ะ
กินแล้ว
เฮ็ดหยังกิน
กินต้มไข่เป็ด
เออต้มไข่เป็ดแล้วมื้อแลงก็ไปตลาด
ไป
น่ะตอนอันมีแต่ลงตลาดแลงเนาะ
อืม
เอามาซอกหาแม่เลยสามเทื่อสี่เทื่อเลยนี่น่ะมาบ่ได้ก็บ่เจอจักเทื่อเออมื้อนี้ก็เลย มาตึมนึงซะวะบ่เคยเจอเพิ่นมื้อนี้เช้าได้ก็บังเอิญมาเจอนี่ก็ดีใจเจอแม่น่ะอ่า
ขอบใจ
อ่าเบิ่งสิขออนุญาตแม่อันไปถ่ายเบิ่ง
เออ เออไปโลด
สภาพเรือนให้เด้อแม่เด้อ
เออไปโลด
เจ้าเจ้าเจ้าอ่าแม่ชื่ออันคำมีเนาะ
เจ้า
อ่าแม่คำมีอันนี้มันสภาพเรือนของแม่คำมีเนาะอ่ามื้อนี้ก็ได้มาเก็บสภาพเรือนอยู่ของเพิ่นอ่าเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะ
ไก่เน่าก็ได้
เออมันเข้าเหือนเนาะไก่เนาะ อ่าเอา นี่ก็สิภาพการเป็นอยู่ของ แม่คำมีเพิ่นอยู่อ่าคนเดียวนี่แหละเนาะ อ่า โอ้นี่นี่ต้มไข่นี่ตินี่แม่ ไข่อยู่หลังบ้านนี่น่ะ
เออ
อ้าวซ่านนี่มันสิหักแล้วเด้นี่
เออบ่ไปแหละพูดนะ
ฮะ
บ่ไปแหละยันหักหักกะแหละ
เนาะ มันสิหักแล้วเด้นี่น่ะ โอ้เฮือนครัวนี่
<laughs>
อ่า
น่ะน่ะ
เอา
<coughs>
สบายดีอ่า พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ มิสเตอร์คิงก็ได้มาเยี่ยมยามแม่คำมีเนาะ อ่าฮอดๆเฮือนเพิ่นนี่แหละเนาะก็เห็น
เจ้า
เพิ่นก็ยุ่งยากหลายเนาะเบิ่งการเป็นอยู่ของเพิ่นเพิ่นอยู่ผู้เดียวทุกคน อยู่ผู้เดียวอ่าผัวก็ตายปะ มีลูกนำกันสามคนอ่า ลูกกกที่เสียชีวิตบ่แม่ ลูกกกก็เสียชีวิตอ่าผัวก็ตายเนาะเหลือลูกสองคนผู้หนึงก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์ ไปก็มีเรื่องมีราวอยู่หุ่นถึกจับอยู่หุ่นเนาะ อ่าแม่ก็บ่สามารถช่วยเหลือได้อ่าญ้อนแม่ก็เฒ่าก็แก่แล้วเนาะ อ่าบ่ฮู้เลยเนาะผู้หนึงเอาตัวบ่รอดเนาะถูกจับอยู่เวียงพุ่นแล้วก็ผู้หนึงไปเฮ็ดเวียกอยู่จีน เฮ็ดเวียกอยู่จีนก็ ก็ส่งก็ยื่นมาอยู่เนาะแต่ก็เบิ่งสภาพแล้วก็สิยุ่งยากเพราะว่า ฝากมา เดือนบางเดือนก็สองแสน สามแสนหั้นนะเนาะแล้วก็แม่เพิ่นก็ บางเดือนก็บ่ฝากมาซ้ำเนาะบางเดือนก็บ่ฝากซ้ำสินะอ่าบางเทื่อก็สี่ห้าเดือนก็บ่ฝากโดนก็ฝากมาเทื่อนึงเพราะว่าก็
เจ้า
เฮาก็รู้ได้ว่าก็สิมีความยุ่งยากว่าอยู่พุ่นก็ยุ่งยากหลายเพราะว่าแม่คำมีเพิ่นได้ยินว่าฝากข้าวไปตึมบ่ ฝากข้าวไปให้ลูกกิน
อืมห้าฝากไปประเดี๋ยวนี้
อ๋อเนี่ยแทนที่อันลูกสิฝากมาแล้วฝากไปเพราะว่าค่าครองชีพอยู่พุ่นแพงว่าซั่นเนาะก็ยุ่งยากพอสมควรเนาะอันนี้ก็ เอาสภาพชีวิตการเป็นอยู่ของแม่คำมีอ่ามาให้ พี่ๆน้องๆอ่าทุกๆคนได้เบิ่งได้ชมนำกันทุกคนอ่า เนาะมื้อนี้ก็ สิขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาสบายดีเนาะ